เออ เขาอยากจะแดกไม่ไม่แน่ในอนาคตเขาอาจจะแดกผมด้วยผมไม่รู้
สวัสดีครับผมเวอร์มัจจานะครับ วันนี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่งริโอมากับชาลอตนะครับ วิธีของข้านั้น
สวัสดีครับ
เพลงดาบ
ครับแล้วผม ผมเป็นแฟนบอลนะครับไม่ใช่
น่าเกลียด ฉันปฏิเสธชายชาตรี ไม่เอา เก
เออผมเป็นแฟนบอยนะ
ต้องคิดใหม่ อาจจะต้องอาจจะต้องวิเคราะห์ใหม่ วิเคราะห์อนาโตมีนิดหน่อย <laughs> อ้ากระจอก <laughs> โดนกู flicker เหลี่ยมเก็บเลือดไอ้เหี้ย
ที่เราไม่ทันอะ จำได้ว่ามีพ่อหนุ่มคนหนึ่งแม่งนอนอยู่กับแมลงสาบเลย
ใครวะ นอนจูบกับแมลงสาบ
ไม่รู้ดิมันมัน ชายหนุ่มที่นอนแล้วแบบแมลงสาบ
อืม
เรียนรักกัน
ติดตามเป้าหมายเมื่อเคลื่อนที่ เฮ้ย ฮาซากิ ไอเก อิโตริวโฮคิ เพลงดาบเดียว
เชี่ยรู้จัก
ไอ ฮาซากิ สุกิยากิ
เออ เออเออเออ มาละ
เฮ้ย ตายไหมเนี่ย เกือบ โอ้ flicker ผมจะฟ้องกันจอมพลังไอ้คลิปตีป้อมฉันนิซาน ผมจะฟ้องกันจอมพลัง
กระจอกกระจอกกระจอก
อะไรเขาเรียกว่าวิถีซามูไรแต่แค่พลาดนิดหน่อย flicker ไปไม่โดน แตกเฉย ชาลอตโตโอรา
อะไร
โยไหวโม
อะไร อะไรไอ้นางแอนหวนกลับ
นี่สแกตตูด เจ้าจะทำอะไรข้าแม่นาง อุ้ยแต่จิ้มจิ้มจิ้มรัวมากจิ้มรัวมากมาแล้ว
ก็จะแก้แค้นกลับไปมา
ไม่น่าเลยเนาะ เอ้ย ขี้แตก
นี่แหละเอ็กสอง
ตายเยอะเลย
เออ
โอ้ กระจอก เก็บเลือด ตายซะ ชาลอต เอ้ย โกงโกงอะไรจะไปโอมใหญ่ได้ยังไงวะ โอมเก่งเหรอชาลอตอาบัก ไอ้เหี้ยโอ้ไม่เข้าขอโทษครับน้องๆหนูๆครับ จะไม่พูดคำหยาบกันนะครับ
ใช่ครับเราต้องพูดคำหยาบกันนะครับ
อืม มากถึงคีบดีๆเสียเวลาไปคีบซะ
เออ
ฮาซากิ เฮ้ออุ้ยไม่เข้าเลยเนี่ยไฮ อุ้ยตีไม่ออกด้วย อุ้ยเลเวลเริ่มเริ่มเยอะแล้ว passive passive โคตรหนืดเลยน้อง หยุดหยุดข้าขอโทษข้าขอโทษข้าผิดไปแล้ว อุ้ยนักดาบฝรั่งเศส มันก็เป็นได้แค่พวก carry ชั้นต่ำแต่วะไม่กล้าเข้ามาตัวตัวชับ skill หนึ่งไง เอ้ยโง่โดนหลอกเข้าป้อมยี่โอ้ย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 ลุงลุงลุงเบาๆลุงลุงเบาๆลุงเบาๆลุงเบาๆลุงลุงลุงเบาๆ
อะไรด้วย ผมไม่หลอกครับแต่ว่ามันอยู่ในแผนตั้งแต่แรกแล้ว
นักดาบจากฟูรันสึนี่มันปากดีจริงวะ ฟูรันสึจินอย่างนั้นเหรอ
อะไร พวกซามูไรก็ได้แค่นั้นแหละอยู่ในที่ในฐานไม่กล้าออกมารับความจริงด้านนอก
ใครจะออกไปโดนตุ๋ยวะ ไอ้เกย์ไม่ออกไปหรอก
นักรบฝรั่งเศส
นักดาบฝรั่งเศสอุ้ยวิ่งวิ่งมอนมอนเลยอ่ะ ฉันอยากวิ่งแบบนั้นได้จังเลย ว้าว ข้าว่าบางที ข้าน่าจะต้องหยุดพักสักแป๊บ
ในช่วงนี้พาได้ยาว
โอ้โห ไปแล้วเก็บเลือดแล้วจ้างานนี้ ราชูบาโต อุ้ยตาตา ฮาซากิ เอ้าอู้ผมจะเรียกกันจอมพลังผมจะเรียกกันจอมพลังกันจอมพลังช่วยผมดี นักดาบฝรั่งเศสตุ๋ยป้อมฮัลโหลฟรานชูบาโตโอชี เอาไปอีกแทงไปอีก
ซามูไรมันจอบ
แต่เลือดของฉันล่ะ ละก่อน
ขอคืนได้กันนะเลือดอ่ะ
ล้อหลอกแทงแทงแม่นางตบแม่นาง เด็กไม่ดียังโดนสั่งสอน
อะไร อะไรเด็กดีนะโดนต้องต่ออะไร
เอ้ย เอ้ยอุ้ยหิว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  <laughs> อดอด
เจ้านี่มันใช่ เรจินฟรานซ์
เออ เฟชินฟูรันสึ โคเรกาฟูรันสึ นี่แหละฝรั่งเศส ข้า โป๊ะ
ดาบซื่อๆเท่านั้นนะ
โอ้ละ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  โป๊ะเรื่องของข้าไอ้หนูไปละ ล้อหลอกนี่โดนโดนเจ็บเจ็บ
แค่นี้ข้ายังไม่ตายหรอก
ตายดินี่ไงโอ้โห นี่ไง อะไรเนี่ย <laughs> โดนสักทีโดนสักที
ถ้าโดนฆ่าตายในกลับแล้ว
โดนเหลี่ยมแล้วเลือดโดนโดนหลอก
มาเถอะ
ฉันได้เลือดฉันชนะ <laughs> ช่างน่ากลัวจริงๆ ซามูไรฟูรันซูโนซามูไรฟูรันซูซามูไร เฮ้ยกระจอกอีกแล้วกระจอกอีกแล้วพวกกระจอกตีป้อมพวกกระจอก
เอาไว้เลยนะ
กระจอกจริงๆเลยอ่ะ ข้าผิดหวังในตัวเจ้าจริงๆเลยว่ะฟูรันสุซามูไรเจ้าไม่ฆ่าข้าในป้อมแต่เจ้ากลับตีป้อมข้าอย่างงั้นเหรอไม่มีเกียรติเลยเนี่ย ไม่เชื่อเลยว่ะเกียรติไม่มีเลยว่ะ
ฐาน พวกที่ไม่กล้าลงมือโจมตีฐานของอีกฝ่ายมันเป็นพวกกระจอก
กระจอกว่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นจอกมากเลยตีแต่ป้อมกูจะฟ้องกันเจ้าพลังไปแล้วครับ